มื้อนี้ยายดาวพาแซ่บเนาะค่ะ พาแซ่บพานัวสิมาเฮ็ด
คือว่าอยาก
ต้มสมุนไพรไทยเนาะค่ะ
ปลาช่อน
เบิ่งเลยจ้า นี่สิมีหอมแดง ขิง ข่า ตะไคร้เนาะค่ะ แล้วก็ นี่ที่ว่ายายดาวเตรียมเครื่องไว้เนาะค่ะ ข่าก็ทุบแล้ว ตะไคร้ทุบแล้ว อันนี้กระเทียมใส่เทิงกระเทียมไทย กระเทียมโทน กระเทียมจีนเนาะค่ะ ใส่กีบจีนนำกัน หอมแดง อันนี้ขิง ขิงเตรียมพร้อมไว้แล้วค่ะ ทุบไว้พร้อมที่สิไปต้ม ช่วงนี้เขาก็ให้กินร้อนนะคะ กินร้อน กินพวกขิง พวกอิหยังนี่ สมุนไพรไทยเฮาแบบ
น้ำหมดเลยลูกน้อง
ต้านโควิดได้นะคะ
น้ำหมด ไฟแดงขึ้นน้ำหมดนั่น ถ้าไฟเขียวนี่
นี่เนาะค่ะ
แซ่บอีหลีจะบอกให้
เดี๋ยวเราทุบอุ้มจักหน่อยเนาะ นี่เนาะค่ะ จากที่ว่าเฮาทุบแล้ว โอ้ แสบตาจักหน่อยเนาะ พอทุบแล้ว ทุบเนาะจ้ะ แล้วก็
ก็คนเดียว
เสียวขิงใส่ในผ้าขาวบางเลย
เนี่ย ว่าไว้ นี่เนี่ย
อีกจังหน่อยนะ
ไว้
สองคนเลย
เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเนาะ นี่จ้ะ เพราะว่าเวลาเราต้มแล้วมันจั่งสิบ่ได้ขึ้นแบบเป็นกากเป็นหยัง มันสิได้แบบ ตักง่ายๆเนาะจ้า
เอาไปหน่อยหน่อยตามรถดูนะตามรถตามรถ กินซ้ำเจ้าแล้วอิ่มเลยกินอะไรมันเลย
นี่ค่ะ มัดใส่ผ้าขาวบางเฮา
เขาก็จกเนี่ยกินเขาเนาะ ไว้กับคนเหมือนกันแหม
หยุดไว้ก่อน มาที่นี่อาสิเอาไป
ไม่น่าธรณี
นี่เนาะค่ะ อันที่ว่า เฮามัดใส่ผ้าขาวบางนี่ก็สิมีกระเทียม หอมแดง แล้วก็ ขิงแก่เนาะค่ะ เอาลงนี่เลยเนาะจ้ะในหม้อ
เนี่ย
นี่จ้ะ ต้มสมุนไพรนะคะ อันนี้ที่ว่าไว้ข้างนอกนำอีก
เนี่ยเขายังว่าเขาอยู่มาเลย
นี่นะจ๊ะ
ว่างลงใส่ป่า
สมุนไพรฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ กินอุ่นซุมื้อเนาะค่ะ ต้านโควิดค่ะ
แต่มันปลาเป็นห้องเลย
อัน ใดที่เขาว่าดีเฮากะ
ปลาเป็นห้อง
หมอคือว่ามา
นี่เนาะจ้ะ โอเคเนาะค่ะ นี่จ้ะ
ปลาเนี่ย
เยอะ
เฮาก็ต้มไปจนล่อแบบจนมันเดือดเนาะค่ะ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวปิด จ้า เดี๋ยวอาตักน้ำออกก่อน อันนี้หยุดแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวไปถามหาไปดู
พอเริ่มเดือดนะคะ จะใส่น้ำตาลแดงลงไปค่ะ มันจะได้แบบให้มันได้กลิ่นหอมหน่อย
ซื้อมาเผานะเอาปอมัน โอ้ยว่า
3 โลเลย
โอ้ยคือขอไม่สั่งโล
เว้ย3 โลแล้ว
แบบคือไม่ได้ใส่เยอะให้มันออกรสหวานมากนะคะคือประมาณแบบ
เอาตัวนี้สี่เลยนี่ยังสี่
โลอะไรครับ
ว่า
อุ้ย
จ้า โอเคนะคะ
พริกป่นปัจจุบัน
จ้า